แม้แต่ทำ YouTube นี่ทางวัดก็ห้ามทำ ห้ามโฆษณาห้ามบินโดรนไป ไปนี่แต่ว่าทำ คือหมายถึงว่าทำได้แต่ว่าทำเอาไว้ดูเองนะเขาไม่อนุญาต เขากลัวว่าเรานี้เนี่ย คือจะจะเอารูปภาพเหล่านี้เนี่ยไปหาเงินหาทอง แล้วก็เขาเขา คือพวกทวยเทพเทวดาเนี่ยเขา เขาเรียกว่าคือเขาจะ เขาจะไม่ให้คนมา มาติฉินนินทาเขา เพราะว่า ทั้งทรัพยากรทั้งคนทั้งเครื่องจักรอะไรต่างๆเขาเตรียมมาของเขาหมดแล้ว แม้แต่อย่างหลวงพ่อเองก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่จะต้องมาร่วมมาร่วมสร้างกับเขา ก็คืออย่างหลวงพ่อเองนี่มีหน้าที่แค่ มาเป็นลักเดินไปเดินมา พอแต่ให้เขาได้เห็นว่า เราเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มของที่ว่าถูกเรียกตัวมาสร้าง แต่ทีนี้ไอ้การสร้างจริงๆเนี่ยมันจะมีระบบของสวรรค์เนี่ยเป็นผู้วางแผนเอาไว้ทั้งหมด เมื่อถึงเมื่อนายก ได้ถวายครบองค์ประกอบแล้ว นายกก็ไม่ต้องถวายต่อก็ได้ แต่สมมติว่าถ้านายกเนี่ยเคยภาวนาเอาไว้ประมาณเอา อย่างว่าประมาณ รถห้าคันอย่างเงี้ยนายกก็จะต้องทยอยถวายรถประมาณให้ครบห้าคัน คือมันจะมีคำภาวนามาใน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 แดนทิพย์ของเขาอยู่แล้ว ตั้งแต่เรายังไม่มาเกิดเป็นมนุษย์นู่นมั้ง มันมีเรื่องราวเล่าให้ฟังมาตั้งแต่นั้น ฉะนั้น ศิลปะก็ดีคนก็ดีที่มันที่ที่เขามาทำงานอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไอ้ที่เราเห็นเห็นก็เยอะ จริงๆพวกนี้เราไม่ได้ไปตามมันมานะมันมาหาเองนะ เขามาหางานทำเองเขามาขอสร้างบารมีร่วม พอแต่มาสร้างบารมีร่วมไปร่วมมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ ทำให้เกิดมีความผูกพัน และพวกเหล่านี้นี่ก็จะเป็นคนที่ ถ้าพูดชีวิตเบื้องหลังจริงๆแล้วมันน่า มันน่ากลัว มันน่ากลัวยังไงก็คือหมายความว่าเบื้องหลังของคนที่สร้างจริงๆเนี่ย คือมัน มันเหมือนกับว่าถูกกระชากออกมาจากจากดงของโลกีอ่ะ จากดงของโลกีอ่ะ อย่างสมมุติว่าคนที่ไม่ค่อยมีรายชื่อในการก่อสร้างในการอุปถากจริงๆเนี่ย สามารถใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวได้ แล้วก็สามารถทำธุรกิจได้ แต่ทีนี้ถ้าสำหรับบุคคล ที่มาเป็นเขาเรียกมาเป็นไอตัวเขาเรียกมาเป็นตัวเกลียวในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะต้องขับรถไม่ว่าจะต้องมาตัดหินเจาะหินต่างๆเนี่ย บุคคลเหล่านี้อยู่ไม่สุขหรอก ถึงมีครอบครัวก็ต้องแยกทางกัน แยกไปแยกมาก็เลยก็เลยต้องมาทำงานให้มารับงานให้ แล้วก็สร้างอยู่อย่างเงี้ยช่วยชีวิตไปเลยไม่มีคำว่า ไม่มีคำว่าทิ้งหลังหลังคัน มันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องเรื่องราวที่ ที่ชวนศึกษาว่าเออ <coughs> ทำไมบุคคลเหล่านี้นี่ ถึง ต้องมาอยู่ตรงนี้ และก็ เมื่อมาอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ นั่นก็คือหมายความว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยภาวนาจะถวายแรงงาน ทีนี้พอแต่จะถวายแรงงานจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งในจะติดลูกในจะติด ภรรยาในจะติดอะไรต่างๆเนี่ย เขาทำให้บ้านแตกหมดเลยนะ เมียก็หนีหายเอาลูกก็ไปคนละทิศละทางไปเลย ไปไปมามาเลยพวกนี้ก็เลยเดินนะเดินหันหน้าเข้าวัดเลยมาปลงตกอยู่วัด
ด้วยแรงภาวนาเนาะ
เออด้วยแรงภาวนา ทีนี้มันก็มาลำพึงลำพันว่าโอ้ยทำไม ชีวิตของผมเนี่ยมันจะไม่ได้ดีเอาสักนิดเลยนี่หลวงพ่อ ก็บอกว่าทำไมล่ะ เพราะบางคนเนี่ย บางคนนี่เขาอยู่ทางโลกได้เขาหาปัจจัยเงินทองมาให้วัดแล้วเขาอยู่ทางโลกได้ ทำธุรกิจได้ แต่อย่างผมเนี่ยนะ มันเหมือนกับว่าเขาผมพอผมอยู่ทางโลกปั๊บผมก็ล่มจมหมดอยู่กับครอบครัวเขาก็ไล่ทิ้งหมด คือทดสอบบารมีแล้วสองหมดไปสอง สองเที่ยวสามเที่ยวล่มจมหมดเลย จนกลายมาเป็นว่าจนกลายมาเป็นว่าต้องยอมรับว่าชะตาชีวิตเนี่ย มันฝืนไม่ได้ฝืนไอ้ลิขิตสวรรค์ไม่ได้อะ มันจะต้องมีเหตุให้เกิดอาเพศขึ้นมาว่าเออ ไอ้ของไม่พอโดนโกงก็โกงไอ้ของไม่พอซวยก็ซวยไอ้ของไม่พอทะเลาะกันก็ทะเลาะกัน เขาก็เลยบอกว่า ผมนี่อยากจะเป็นเหมือนดังคนนั่นคนนี้ เขาทำธุรกิจเขาร่ำรวย ถึงเวลาทุกเดือนเขาก็เอาปัจจัยเงินทองมาให้วัด ไอ้ยังผมเนี่ยนะ มันอยู่ทางโลกไม่ได้ พออยู่ทางโลกไม่ได้พอมาอยู่ในวัดเนี่ย ผมอยากจะเปลี่ยนวิธีความคิดน่ะผมอยากจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่หาเงินให้หลวงพ่อ แต่ทีนี้พอแต่เขาบรรยายความรู้สึกของเขามาอย่างนี้เชื่อได้เลยว่าไอ้พวกเหล่านี้เป็นคนขี้เหนียว ไอ้พวกที่ลำบากลำบนไอ้พวกที่มาอยู่วัดใช้แรงงานวัดเนี่ย คือในสมัยโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าในสมัยการก่อนก่อนที่จะเราจะมาอยู่วัดเนี่ย เราจะมาอยู่วัดเนี่ยเขาจะถามก่อนว่า เมืองสีหานครเนี่ยกำลังจะก่อตัวสร้างขึ้นแล้วกำลังจะก่อตัวสร้างแหละ เริ่มสร้างแล้วเนี่ยเราอยากจะถามพวกเธอว่าเธอจะไปร่วมสร้าง ปราสาทหินเมืองสีหานครไหมถ้าไปเขาจะส่งให้ไปเกิดเดี๋ยวนี้เลย ไอ้พวกเหล่านี้นี่มันไปอยู่ตำหนองน้ำบ้างตำต้นไม้บ้าง ตำปลวกบ้างตำเขาบ้างมันก็เป็นเทวดานะแต่เทวดากระจอกกระจอก <laughs> ไอ้เทวดาขี้เหล้าเมายาน่ะไอ้ไอ้เทวดาปนปอนน่ะ อ่า มันก็เลยอยากจะมาเกิด พอมันอยากจะมาเกิดกับปรากฏขึ้นมาว่าผมครับผมผมครับ ผมอยากจะไปร่วมสร้าง เขาก็เลยบอกว่าอย่างนั้นมาลงรายชื่อเขาก็มาลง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  พอลงรายชื่อปั๊บทีนี้คนที่จะให้เขามาเกิดจริงๆเขามีอำนาจนะ เขาบอกว่าเออเนี่ย คือเราอยากจะทราบว่า ถ้าสมมติว่าเราส่งพวกคุณไปเกิดแล้วถึงแดนมนุษย์แล้ว ถ้าเราส่งพวกคุณไปเกิดในโลกมนุษย์แล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลาสร้างจริงๆเนี่ย เกิดสมมติว่าคุณเนี่ยติดปัญหาครอบครัว พ่อแม่ที่ทำมาหากินอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วไม่มาตามกำหนดเวลาที่นัดหมาย แล้วคุณจะทำยังไงโอ้ยท่าน ยังไงน่ะ ผมก็ไม่หลงโลกีหรอกเชื่อผมเถอะ ต่อให้ผมมีลูกมีเมียแต่ถ้าเรียกผมวันไหนผมจะกลับมาทันทีเลยอ่ะ เขาก็เลยพูดว่า แล้วแล้วจะรับประกันได้ยังไง ว่าจะไม่หลงโลกีจะไม่หลงครอบครัวไม่หลงบ้านหลงช่องหลงทรัพย์สินเลือกสวนไร่นาเพราะว่าในแดนมนุษย์นี้เนี่ยมันมีบางอย่างซึ่งเทพเทวดานี้เนี่ยไม่สามารถที่จะต้านอารมณ์ของความยึดมั่นถือมั่นได้อะ เมื่อถึงวันนั้นแล้วคุณจะทำยังไง เอา ผมขอบอกเอาไว้ณสถานที่ตรงนี้เลยนะว่า ผมจะขอสาปแช่งถ้าวันใดที่ผมไม่ทำตามสัญญาที่ กำหนดนัดหมายไปเนี่ย ขอให้ท่านนั้นเนี่ยสาปแช่งผมได้เลยขอให้ผมตายโหงตายหา แล้วก็ตายภายในสามวันเจ็ดวัน แล้วก็อย่าให้ผมอยู่ดีมีสุข ถ้าผมไปติดในครอบครัวติดบ้านติดช่องก็ขอให้ชิบหายไววอดไปเลยอย่าให้มันมีทรัพย์สมบัติติดกายของผมอีก ขอให้ท่านเนี่ย ขอให้ท่านเชื่อใจผมเถอะว่าผมสาปแช่งตัวผมแล้ว ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาหัวหน้าเขาก็บอกว่า คุณสาปแช่งตัวคุณเองนะเราไม่ได้สาปแช่ง แต่เราเชื่อคุณเพราะว่าคุณการันตีว่า ถ้าคุณไม่ได้ทำตามคำมั่นสัญญาจะให้มันเป็นไปตามนั้นอย่างนั้นเนี่ย เราจะขอให้มันเป็นไปตามนั้น พอจากนั้นเป็นต้นมามาเกิด
ขอขออนุญาตถวาย
พอมาเกิดจริงๆปั๊บ ไอ้คนที่มันไม่ได้มามันมาไม่ทันหรือว่ามันติดค้างอะไรโอ้โหบ้านแตกสิแหลกขาดเลยลูกเมียทิ้งระเนระนาด ธุรกิจชิบหายไวายวอดเลย